วัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ ไปพี่น้อง พาพนักงานตำแจ่วมาให้รางวัลตัวมัน อะไรลูก
สามชาติน้อย
โอ้ลองรถเด้อ
โอ้เนาะ
ขอสามซ่าหน่อย
อะไรลูกอะไร
ขอสามซ่าหน่อย
ปั๊บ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 
เอารถดิลุยมาได้บ่นี่เพราะว่ามารถอ่ะมันบ่เบิด
ขออนุญาตนี้ด้วยเหรอบ่
บ่ลักมาโลด
เอาคือวางสัน ยังเมีย เออไปเอง
ค่าเนี่ยจะเปลี่ยนกัน
คุณแม่พี่น้องคุณแม่ คุณแม่ไปเก็บเห็ดมาเลยหมดนี่ไปเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องปวดขาอะไร
เอาไปก็ไปยืนรอรถ
ครับผมพาพนงนะครับผมพนักงานตำแจ่วพี่น้อง มาให้รางวัลวันนี้ สวัสดีคนดู100กว่าท่านนะครับ124ท่าน
ยังไปหอบกระเป๋าไม่ นี่สิเรียก
ยังไงยังว่ามันหันขานถือไง
เออ
สวัสดียังลูก
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
ในการยำแรงน้องสวัสดีคนดูนะครับผมทั้ง179ท่านนะครับผมเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอ๊ดเยาว์แฟมิลี่ของเราด้วยน้องนะฮะ บุญโฮมบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ ร้านของเพื่อนเพื่อนเย้าครับร้านของหมูเย้า สมัยเรื่องเสือ
เจ้านะ เราจะไปต้มหอยขมไม่ได้ไร
สวัสดีนะครับสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ233ท่านพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่จ้า คอมเมนต์ได้ไหมครับพี่น้องคอมเมนต์ได้บ่ คอมเมนต์ได้ไหมครับคอมเมนต์ได้ไหม สวัสดีคนดู264ท่านด้วยนะจ๊ะ นั่งไหนอ่ะ ฮะ จักนั่งใช้แล้ว สวัสดีคนดู300ท่าน สวัสดีจ้าไปใส่กันนะจ้ามากินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง มากินบุฟเฟ่ต์กันนะครับ
นางข้างหลังข้างต่อตัวเนี่ย
สวัสดีเที่ยวไหนกันจ้ากล่องสุ่มยังบ่หอดบ่จ้า กล่องสุ่ม รอนะครับรอ
นั่งหุ่นสบาย ก็มานั่งอยู่นะ
ก็กันเด้ นั่งจ้า สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ กินหมูกระทะเยอะๆอีกแล้วมาไปน้องมา
โอ้ยนั่งหันหน้าเขาจะต่อยสามตัว
เบอร์ได้สองตัว
เอาสามตัวครับสามตัวต่อยเนี่ย วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น นะ สวัสดีคนดูนะครับผม พี่เยามีท้องเหรอคะยินดีด้วยวัน ไม่ที่โรงงานไงที่โรงงานไงบอก FC หน่อย
บอค่ะ
มัน เป็นคอนเทนต์งานนะพี่น้องนะเข้าไปกับกดไลค์ซื้อพี่น้องไม่ต้องไปสนใจหรอก ของโอ๊ตยาวชาแนลนะครับเพจโอ๊ตยาวชาแนลมันเป็นคอนเทนต์งานโรงงาน เขาคิดมากนะพี่น้องเนาะ ยาวไม่ท้องเลยนะ เออคนอ้วนคนอ้วนน้อยโอ้น้อยก็กินเก่งเลยวะสวัสดียังลูกสวัสดียัง
ไปนั่งเนี่ยเหรอ
สวัสดีคนดู355ท่านนะครับ ไปเบิ่งของกินนะ ไปลวกกุ้งเลย ลวกกุ้งเลย อ๋อ รับครับนับคน อันนี้ซ้ำนี่คิดอยู่ป่ะนี่
เป็นแต่ก็ค่ะก็ต้องเขียนด้วยนะ คนไม่กินหรอก บ่เพิ่นกินนี่อย่างว่าเป็น ไม่เป็นไร
สวัสดีคนดูนะครับกินเพื่อด้วยจ้าสวัสดีคุณพี่กาญจนานะครับ
เตาย่างเอาอยู่อ่ะมากินข้าวเตาย่างกินเอาไปย่างนึงบ่ เอาเตานึงค่ะ
เตาย่างนั่งข้างๆกันดูนะนั่งข้างกันลูกนะ
ค่ะเนื้อไฟต่าง
ไปหาอาหาร เพื่ออาหารป่ะ
เอาสองชุดนั่นแหละค่ะไว้ข้างหลังก็ไปข้างนี้ เอาน้ำเปล่าน้ำ
ไปดูอาหารกัน คนกำลังไหลไปแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC วัดยาวแฟมิลี่ด้วยนะครับผม เอาพี่หัวแห้งเดี๋ยวเอาพี่หัวแห้งเดี๋ยว เอาพี่หัวแห้งเดี๋ยว
ฮะรถหุ่นจะเปล่ามารุ่นจากรถ
ฮะอะไรนะ
อะไรเนี่ยรถคนเลยเสียสาย
เมื่อวานนี้ครับพอกันบอกว่าเนี่ยอะไรนะเมื่อวานนี้บอกรถหุ่นนะ คือเอา
เพราะว่ารถหุ่นใจเสียสายเดียวได้ถือ
โอ้ยเดี๋ยวเปล่ามันอีกแต่ว่าอาทิตย์หนึงหรือเปล่าจะไปอ่ะ
คุณแม่แต่งตัวสวยขอบคุณครับผมสวัสดีคนดูนะครับผม386ท่านพี่น้องครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ไปดูของกินกันดีกว่านะ มีทั้งหมดครับ มีหอย ไลฟ์ชนกับพี่ยุ้ยเลยค่ะ อ๋อ ไลฟ์ชนกับพี่ยุ้ย นี่ลุยเหรอครับพี่น้อง
ยายลูกเจ้าคอยพูดไง
มองตำหุ่งมีบ้าง
ไม่ได้
น้องเมย์กินอะไรน้องเมย์กินอะไรอ่ะ
จะตำกุ้ง
โอ้ยกินแค่กุ้งกินแค่มันทั่วจะลดหุ่น อันนี้น้องสาวเจ๊เยานะพี่น้องเหตุงานที่เป็นน้ำกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> กุ้งครับพี่น้องกุ้งอย่างเดียวเดี๋ยวรอเขามาเทเอา ช่วงนี้ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะอยู่ เจ๊หญิงพี่น้องเจ๊หญิง ของกินเยอะแยะนะครับ หมูหมักหมูหมดเยอะแยะเลยนะครับพี่น้อง นี่เป็นร้านของเพื่อนยายครับ นี่คุณยายดีป่ะคุณยายเห็นงานมีเมื่อยเลยมากินดีป่ะ
จ้า
ทำงานเหนื่อยๆพาคุณยายมาตามแจวเมื่อยเนาะพามากินได้เนาะ มีไร นะครับผมสวัสดีด้วยนะครับ
เฮ้ยจะเป็นหน่อยนอกข้างนอกไง
สวัสดีครับยัง หนูกินอะไรอ่ะกี้ หนูกินอะไร
เอาลูกจองโตนั่นไปไว้เรียน
อ้าวชิบหายละ
ไปแล้ว
บรรยากาศพี่น้องสวัสดีคุณดูด้วยครับ304ท่านนะครับ อะไรลูก อะไรคะ หนูจะไปย่างอ่ะลูก
มากับใครบ้างเนี่ย
มาเบิร์ดครอบครัว
มาหมดเลยป่ะไอ้
สวัสดีนะครับสวัสดีคนดูท่านด้วยนะครับพี่น้อง สาวสวยก็ไม่กินน้ำพี่น้อง สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมทั้ง335ท่านพี่น้อง นี่เพื่อนสาวเจ๊หญิงพี่น้องเพื่อนสาวเจ๊หญิง ได้แล้วกล่องสุ่มยินดีด้วยครับพี่น้องครับได้เรากล่องสุ่มพี่น้อง ยินดีด้วยนะครับ เปิดกับขอให้เจอรางวัลพี่น้องครับแล้วเจอกันซีซั่นหน้าแล้วใครที่ยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวเจอกันซีซั่นหน้าจัดแน่นอนครับพี่น้องงัว2ตัวนี้ด้วยบอก นะครับ คุณนะให้แล้วของมาใส่พี่น้อง ร้านนี้คนเยอะตลอดเนาะอันนี้ ร้านละคนเยอะพี่น้องคนเยอะร้านของเพื่อนเพื่อนเยานะครับ ร้านเพื่อนอะไรใจ ร้านเพื่อนเธอเหรอลดได้ไหมเนี่ย
อะไร
ร้านเพื่อนเธอเหรอขอลดได้ไหม
โอ้ยที่ขายค่ะพ่อ
ฮะ
ของสิ่งของขายกันไม่ลดตรงไหน
เหรอ
แม่จ๋ามาพอจ้ะ
กุ้งล้วนพี่น้องกุ้งล้วน โอ้คุณแม่คุณแม่คุณพ่อยิบเนี่ย ยิบหมดแล้ว ขีบเอาเร็วเลย นี่แม่นะ ถ้าจะของกระเทศเนาะขีบเอาขีบเอาใหญ่ขีบเอา ขีบเอาอะไรลูกเพื่อบอลน้ำได้หลายเอาไปหลาย
น้องเขาบอก
ไปลวก มากๆก็ต้องขีบกุ้งนะ ครับผม สวัสดีคนดูด้วยทั้ง400กว่าท่านนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามของเราด้วยนะครับผม ไปมีทีมงานนำกดมาอีกพี่น้องทีมงานตามมาอีกนะครับผม
อะไรลูก เอาว่าใช่อัน
นี่เจ๊ยังให้กินหน่อยเด้อ เออ เออ ดีไหมยายเจ๊หญิงให้กินหน่อยได้กินได้หลาย มากินน้ำกันหลายๆคนคือแซ่บเนาะพี่รถแม่นครับผมแบบแซ่บพี่น้อง มากันทางครอบครัวนะครับ มากันทางครอบครัวเลยนะครับ หืม กุ้งมาแล้วน้ำลายไหล มันเบิร์กก็สั่งได้ตลอดพี่น้องสั่งได้ตลอด ไอ้ยังเฮ้ย ลวกยัง ใส่หางลม ใส่ฮะ อ๋อวันวาวลวกหอยแครง
บกมอนให้บกมอนให้ อยู่คนเดียวเนี่ย
ไปหาหน่อยที่เลย น้องแม่ก็นั่งต่ำอยู่
กำลังตำหวยอด
มาใหม่แจกจ่ายเลย แซ่บๆแจกจ่ายเลย
ตำหัวเพชรหรอนะ
แจกจ่ายไง อันนี้อีกนึงนะคือว่าเปิดคือว่าเอาว่า นี่เดี๋ยวอีกนึงนะ เออ แซ่บ
อยู่คนเดียวอ่ะ มากี่มาบอก
เฮ้ย
มา
เอ้ย แก๊สแก๊ส
ไอ้นี่ลุยกับมาบอก
บอกไปงาน
แม่จ๋าไม่ใหญ่
เออไป
ไม่ใหญ่ก็นี้จ๋า
เพชรกำลังมาที่กับ
ขอบคุณค่ะแม่ละลูก
ว่าไงนะเอียคนนึง
คนหนึ่งภาษาไทย
อ๋อมีพี่คนนึงตักให้เหรอลูกขอบคุณพี่เขายังลูก ฮะ
มาอยู่มาอยู่มา ถอนม่านมาก เนี่ยเดี๋ยวนี้เฮ้ย
พี่ยาวไปใส่จ้ะนี่เดี๋ยวพี่ยาวพี่น้อง
เนี่ยมีบอก
เออนี่เลย
เนี่ย
สวัสดีคุณดู400ท่านนะครับ
จ้ามากินบุฟเฟ่ต์ต้องกินเยอะๆ
ได้กินเฉยเลย
มากินบุฟเฟ่ต์แล้วต้องกินเยอะ
เอามาขึ้นนี่คือบอกไอ้ว่าสิลดหุ่น
โอ้ยไอ้อย่าเป่าอย่าเป่ารถ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน
มาหลานบุฟเฟ่ต์นี่มากินหน่อยๆไว้เลยมันบ่คุ้มเลย เอาลวกตัวลวกตัว กุ้งบ่ให้กุ้งบ่ใจ ได้ไหม ลวกกุ้งต่อเลยครับ
มาสามคนเหรอเออได้เออไม่เพิ่มสองคนสามคนเลยแก
โอ้ทีมงานเซเว่นนะพี่น้องทีมงานเซเว่นกันมา สวัสดีคุณดู410ท่านนะครับ
แมวเป็นไฟละไง เป็นไฟ
อะไรเดี๋ยวนี้ใส่
ฮะ
เอาเดี๋ยวไปใส่ให้เมียกัน
คนแบบร้ายพี่น้อง คนแบบเยอะนะครับ ลวกกุ้งยาวๆพี่น้อง นับมืองามจ้าสวัสดีครับ นับมืองามผู้ใดพี่น้องเนี่ยข่อยบ่ ยังละแม่ยังละแม่ ฮะ โอ้ยมีตำหงบ่เอาย่ำเองบ่
บ่ โอนบ่ย่ำอีกหรอก
บ่ <laughs> น้องๆพี่น้อง
ว่าจะเฮ็ดเนี่ยจะไป
ไลฟ์สดจ้า ไลฟ์สดช่องหัวยาว Channel ไงหัวยาว Family
เดี๋ยวเข้าไปแชร์นะคะ
จ้าขอบคุณจ้า เดี๋ยวติดตามมาอยู่บ่
ติดตามแล้วเนาะค่ะ
Family เด้
โอ๊ตเยาแหม
Family นะ
เอาจะมีสักเพจค่ะ
มีสองเพจนะจ๊ะ Family อย่าลืมนะ Family
เจ้าต้องแชร์มากเลย
จ้าจ้าได้แช่ไหม บัวแม่บนหอดไปเลย
มีแล้วเนาะ
เดี๋ยวเล่นไหม ช่วยถามเลย
บัวเลย
เอ้าเรายิ้มไม่ได้ไปไล่สด น้องยาวผอมลงนะ แมนยู ครับผม น้องยาวผอมลงนะจ๊ะโอ้ยผอมหลายพี่น้องเจียยาวกำลังจะมาอ้วนแล้ว
จองตัวนั้นไว้เนาะหาไปอีถูก
จองไว้เหรอ ครับผมระวังลูกระวังถอยมาลูกถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมามันหอนหอน สวัสดีคุณดู402ท่านนะครับ ฮะ ขี้ยังบอกมันหอน
ปากลูก ลายับแล้วคุณที่หาแม่อยู่ ที่เขานั่งใส่อยู่อ่ะมันขึ้นมานั่งอยู่ บอยอยู่อ่ะมันนั่งใส่
เตาย่างก็มีลองเตานี่ก็มีนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมอิ่มละ219 บาท
อีหยัง
ยังรู้ยัง เป็นไฟยับไปยับไปละเออยับไป
ไปนั่งหาที่เราเชื่อแม่อยู่กันลูก
เออนั่งรถ บรรยากาศเป็นบรรยากาศนะครับ สวัสดีคุณดู410ท่านพี่น้อง โอ้ยแซ่บป่ะครับ แซ่บป่ะ เปิดอีกตัวหนึ่งวัน อีกตัวหนึ่งป่ะ ไมกี้ สวัสดีไมกี้ ไมกี้ทำอะไรครับลูก ร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ เส้น เลิงนกทาไปอำนาจเจริญนะเนาะอยู่ขวามือเนาะตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าเลยนะครับตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าเลิงนกทานะครับ ตรงข้ามเลยกับซิมซอยเข้ามาอยู่สายมือเลยหน่อย นะครับ หาไม่ยากนะครับ สวัสดีคุณอร่อยไหมครับผมอร่อยไหมครับ อร่อย นี่ยังอร่อยยังไง อะไรแซ่บป่ะโอจีน้ำเนี่ย โอจีน้ำไม่ได้คำหนึ่งเด้อโอ้ย <laughs> ป้อนนะป้อนโรนะ ป้อนโรนะครับ ป้อนโรนะเด้อ โอ้อยากกินน้ำ โอ้ยจะชูมาแน่เป็น ร้าน <coughs> ไหนว่าจะชูมาแน่เป็นพี่น้อง สวัสดีนะครับผม พี่ใบหมอนกินอะไรครับพี่ใบหมอนกินไอ้นี่แหละครับผมพี่ใบหมอนฮะ เป็นไฟมันโอ้ผมจะมาเป็นไฟ พี่ใบหมอนกินเฟรนช์ฟรายมัน ร้านอยู่ไสจ้าร้านอยู่ตรงข้าม โตโยต้านะครับผมน้อง โชว์รูมโตโยต้าเลยน้องทานะครับผมตรงข้ามเลยนะครับตรงข้ามมาสิมีซอยเข้ามาสิมีไอ้ถนนซอยเข้ามา เลี้ยวมาซอยปุ๊บ อยู่ซ้ายมือเลยนะครับผม ไม่ได้หายากเลย ร้านของเพื่อนเยานะครับสมัยเรียน ครับผม
พี่หัวหน้าห้องแน่เพชร
ฮะ
พี่หัวหน้าห้อง
เขาบอกว่าพี่ใบหม่อนกินอะไรครับตอบ FC ลูก กินอะไรลูก ฮะ เรื่องบรรยากาศ สวัสดีคนดู400ท่านด้วยนะครับ มาแล้วมาแล้ว บอกนึกว่าเปิดขายเอง <laughs> นึกว่าเปิดขายเองเหรอเจ้า แต่ว่านึกว่าเปิดขายเองมัน เออนั่งไงหรอก
จอยนั่งหันเจ้านั่งเทียบกัน ย้ามา ไปเนี่ย ตาย้าไปหัน
โอ้มาแล้วไปน้องกุ้ง
อ๋อนี่พี่บอลไปนะ
เออเขาเริ่ม
แนวขีดไปใส่ เขาต้องออกมาเองแนวขีด
มาเด้อไปน้องมาเด้อมาเด้อ
แม่ตามมันเป็นแซ่บแซ่บ
ตัวโอ้น้ำจิ้มเริ่มหมดตัว ให้ป้ากินด้วยคนพี่ใบหมอนให้ป้ากินด้วยคนได้ไหมพี่ใบหมอน สวัสดีคนดูนะครับผม373ท่าน
เอาพี่น้องเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ